จากที่เราได้ประสบการณ์ผ่านมาเนี่ยเรามักจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นผลกระทบมากขึ้นจนกระทั่งมันทำลายทรัพยากรมันทำลายระบบนิเวศพอนักท่องเที่ยวแออัดมากๆเนี่ยนะคะระบบการบริหารจัดการมันไม่สามารถรองรับได้ทัน ความแออัดของนักท่องเที่ยวเนี่ยมันมีผลกับเรื่องของระบบบำบัดน้ำเสียที่อยู่บนเกาะsimilan แล้วก็เกาะสี่ซึ่งมันเป็นพื้นที่เกาะที่เราเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปใช้ท่องเที่ยวใช้ประกอบกิจกรรมคราวนี้เนี่ยระบบบำบัดที่มันมีอยู่เดิมเนี่ยมันรองรับได้ไม่เพียงพอกับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้นอันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะนำมาสู่เรื่องของผลกระทบทาง คุณภาพของสิ่งแวดล้อมแต่ว่าเจ้าหน้าที่มีเท่าเดิมการบริการก็จะไม่ได้ปรับรูปแบบคือเหมือนกับปรับตัวไม่ทันนะคะ การที่เรามาทำวิจัยที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะsimilan เนี่ยเพราะว่าเราต้องการอยากจะรักษาตัวทรัพยากรในขณะเดียวกันเราก็อยากที่จะรักษาฐานเศรษฐกิจสังคมที่มันเกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวเนี่ยเอาไว้ให้ได้ด้วยเช่นกันเราก็เลยออกแบบในเรื่องของงานวิจัยนะคะออกมาว่าเป็นลักษณะของงานวิจัยแบบปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมที่เราเรียกว่าเป็นระบบพานั่นเองนะคะ Participatory Action Research คือเราออกแบบงานวิจัยให้ภาคส่วนหรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้เข้ามารับรู้นะคะเกี่ยวกับกระบวนการในการ แก้ไขปัญหาโดยใช้งานวิจัยนะคะเป็นการ ตอบโจทย์ปัญหานั้นๆ ช่วงฤดูการเปิดการท่องเที่ยวใช่ไหมคะเขาก็ประกาศเลยว่าฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะขายบัตรแค่ 3,000 กว่าใบเท่านั้นพอจากนี้ไปเนี่ยทุกแห่งที่ประกาศ CC ก็เลยสบายเลยเพราะว่าผู้ประกอบการเขารู้แล้วว่าทางกรมเนี่ยเอาจริงแล้วก็คือตอนนี้มันต้องมีเรื่องของการบังคับใช้ตั้งแต่ทำมาเนี่ยงานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยที่สุดสำหรับครูจริงๆสุดทั้งในแง่ของพลังสมองพลังความคิดพลังในเรื่องของการที่เราจะประสานตั้งแต่ในองค์กรเองจนกระทั่งถึงนอกองค์กร เราเชื่อว่าคนสมัยใหม่คนในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยเห็นค่าเห็นคุณค่าของความสำคัญของทรัพยากรของระบบนิเวศของโลกใบนี้แล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่เราไม่ควรจะไปเบียดเบียนอะไรที่เราพอจะจ่ายได้เราก็ทำไปเถอะประโยชน์นั้นเนี่ยมันก็จะกลับมาหาเราเองเราจะได้สมดุลของการท่องเที่ยวกลับมา